ตอนนี้อยากเชิญชวนทุกท่านมาชมแฟชั่นโชว์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่และอลังการเป็นครั้งแรกของหัวหินเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโสภาส ณ ตะกั่วทุ่งครับ ศิลปินนักพันผ้าหนึ่งเดียวในประเทศไทย ตอนนี้ผมอยู่ที่ Bluport ครับ บริเวณแห่งนี้เราเรียกว่าพราวไทย ซึ่งจะมีสินค้าไทยที่มีหลากหลายมากเลยนะครับ เชิญชมแฟชั่นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ครั้งแรกของหัวหินเลยนะครับ เราจะมีเสื้อผ้านะครับที่เป็นผ้าไทยทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเรียกว่าเป็น ready to wear คุณสามารถจับต้องได้ และ ใครที่ชื่นชอบเทคนิคการพันผ้าโดยใช้ผ้าทั้งผืนมาพันเป็นชุดโดยฝีมือของผมนะครับ เราเจอกันแน่นอนครับที่ Bluport หัวหินแห่งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับที่ท่านจะได้พบกับนางแบบไม่ต่ำกว่า 10 ชีวิตแล้ว เราจะพบกับนางแบบกิตติมศักดิ์โชว์เทคนิคการพันผ้าให้เป็นชุดบนตัวคนขึ้นมา สามารถเดินได้จริง ยังไงก็ตามนะครับ มาเจอกันได้ที่ Bluport หัวหินแห่งนี้ ต้องเรียกว่าใครพลาดงานนี้เสียใจตลอดเลยนะครับ และในพราวไทย Bluport แห่งนี้ มีสินค้าไทยที่สามารถจับต้องได้ และงานปราณีตทุกชิ้นเลยนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้า Bluport หัวหินนะครับ